ให้กำลังใจอดีตผู้ว่าสมุทรสาคร อดีตผู้ว่าสมุทรสาครนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีได้ออกมาเผยถึงอาการป่วยล่าสุดบน Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2566 โดยได้ระบุว่าขอบคุณทุกคนที่กรุณาส่งความปรารถนาดีความห่วงใยมาถึงผมในทุกครั้งที่มีโอกาส เมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนมีเม้นต์ในเพจหนึ่งระบุกว้างๆว่าเกษียณแล้วก็จริงแต่ผมกำลังทรมานกับโรคหลังโควิดอีก เรื่องจริงเป็นไง ตอนนี้ผมยังมีอาการเกร็งและสั่นกระตุกด้านขวา อาการเป็นมากในช่วงบ่าย จนถึงตอนนอน ช่วงเช้าถึงเที่ยงยังพอทำอะไรได้บ้าง เริ่มมีอาการนี้ในช่วงท้ายของการอยู่ที่สมุทรสาครมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนมาอ่างทองและเกษียณอายุรักษามาทุกรูปแบบและทุกวิธี แต่ก็ไม่ดีขึ้นเลย เกร็งหนักขึ้นไปเรื่อยๆ ล่าสุดหมอที่ศิริราชบอกว่ายาก็เอาไม่อยู่แล้ว ต้องผ่าตัดสมองเพื่อฝังชิป และมีอุปกรณ์คอยบังคับแทน ได้วันและห้องว่าง ที่จะทำการผ่าตัดได้ในช่วงก่อนสงกรานต์ปี 2567 หรือ 6 เดือนข้างหน้าหากย้อนกลับไปได้จะทุ่มเทให้กับการทำงานในแบบที่ผ่านมาไหม เพราะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกร็งและสั่นกระตุกในวันนี้ ถามครับ อะไรที่ทำให้ชาวบ้านปลอดภัยหรือดีขึ้น ผมจะทำเหมือนเดิม เพราะเราเป็นความหวังของชาวบ้าน หากเราไม่ทำแล้วใครจะทำ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการผ่าตัดสมองในกลางเดือนเมษายน คงดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ